พี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้หนึ่งร้อย ห้าสิบห้าวัน ของการ ชุมนุม แบบอาริยะ ชุมนุมโดยใช้ข้อเท็จจริงใช้ เครื่องมือที่ต้องเรียกว่าเป็นข้อมูลเป็นข้อเท็จจริงทางสังคมในการนำการเคลื่อนไหว นะครับถึงแม้จะข้อมูลทยอยออกกันมาเรื่อยๆข้อเท็จจริงออกกันมาเรื่อยๆ แต่ยืนหยัดในการที่จะนำข้อเท็จจริงมาพูดอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ ข้อเท็จจริงออกมาเรื่อยๆนะครับข้อเท็จจริงที่หลุดออกมาจากปากของท่านเสรีพิสุทธิ์เผลอๆจะทำให้ตัวเองเนี่ยต้องติดคุกตามไปด้วย อ้าว แกบอกว่า ทักษิณชินวัตรเนี่ย ขอร้อง ให้ผมหมายถึงเสรีพิสุทธิ์ถอนฟ้องเศรษฐาทวีสิน ตอนเช้านายกยิ่งลักษณ์ก็โทรหาผมขอผมอีกรอบหนึ่ง กลายเป็นว่าสองนายกมาขอ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์แล้วท่านบอกว่าผมนี่เป็นนายตำรวจเป็นตำรวจผมรู้กฎหมายดี มันถอนไม่ได้มันผิดกฎหมาย เอ้า แล้วท่านไปถอนทำไมอ่ะ ถ้าท่านบอกว่ามันถอนไม่ได้มันผิดกฎหมาย มันกระทำไม่ได้ ทักษิณชินวัตรบอกว่าไม่เป็นไรพี่ไปถอนก่อนเดี๋ยวผมวิ่งปปชเองผมจัดการปปชเอง เมื่อถอนไม่ได้ ในฐานะที่เป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรู้กฎหมายดีอยู่แล้วว่ากระทำไม่ได้ ถูกขอร้องให้ทำจากอดีตนายกรัฐมนตรีและเป็นนักโทษทั้งสองคนเนี่ย คุณไปให้ความร่วมมือในการกระทำผิด คุณไปให้ความร่วมมือกับกับการกระทำผิดที่ถูกขอร้องให้กระทำผิด ทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าทำไม่ได้ เมื่อรู้อยู่แล้วว่าทำไม่ได้แต่ให้ความร่วมมือแล้วไปกระทำเท่ากับเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดในการกระทำผิดใช่ไหม นี่ไม่ใช่แค่พยานละ เมื่อวานบอกขอให้มาเป็นพยาน ขอให้มาเป็นพยานว่าที่ไปพบทักษิณที่ชั้นสิบสี่นั้นป่วยจริงหรือไม่จริง บางคนก็มาแย้งผมคุณเสรีพิสุทธิ์ไม่ใช่หมอที่จะไปวินิจฉัยว่าป่วยจริงหรือไม่จริง ผมก็บอกว่าไม่ใช่ให้วินิจฉัยโรค ไม่ได้บอกว่าเป็นพยานแล้วต้องไปวินิจฉัยโรคเหมือนหมอ หรือไปวินิจฉัยโรคเหมือนอัยการ ก่อนหน้านี้อัยการเคยวินิจฉัยโรคคุณทักษิณว่าสงสัยป่วยหนักจริง เราก็บอกว่าที่ต้องให้ท่านเสรีพิสุทธิ์มาเป็นพยานเนี่ยไม่ได้บอกว่าให้ไปวินิจฉัยโรคว่าป่วยเป็นโรคอะไร แต่เป็นพยานแวดล้อมที่อธิบายว่า คุณทักษิณยังนั่งคุยกับคุณเสรีพิสุทธิ์จริงไหม มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรบ้างป่วยวิกฤตขนาดไหน ไอ้ข้ออ้างที่บอกเป็นห้องควบคุมพิเศษ ข้ออ้างที่บอกเป็นห้องควบคุมพิเศษต้องปลอดเชื้อด้วยเนี่ย เขาพูดก่อนหน้านี้ว่า หมอใหญ่โรงพยาบาลตำรวจพลตำรวจโท ผมจำชื่อไม่ได้ละ บอกว่าเป็นห้องควบคุมพิเศษ ปลอดเชื้อด้วย เอ้าแล้วทำไมเสรีพิสุทธิ์เข้าไปในห้องควบคุมพิเศษปลอดเชื้อได้ดังนั้นสิ่งที่ต้องให้ท่านเสรีพิสุทธิ์ไปเป็นพยานอันดับแรก ก็คือเป็นพยานแวดล้อม ว่าทักษิณชินวัตรในฐานะนักโทษที่ชั้นสิบสี่ตอนไปพบมีสภาพเป็นเช่นไร ใส่ปลอกคอหรือไม่ คล้องแขนหรือไม่ นอนติดเตียงหรือไม่ มือเส้นเอ็นขาดหรือไม่เห็นไหมว่าเส้นเอ็นขาดแขนหักเส้นเอ็นเปื่อย คนบ้าอะไรแขนข้างเดียวเป็นสามโรคเลย ดังนั้น คุณเสรีพิสุทธิ์จะเป็นพยานในข้อนี้ รวมทั้ง เป็นผู้ต้องหา ร่วมกระทำผิดไปในตัวพร้อมๆกันไปด้วยปปช.เป็นองค์กรต่อต้านการทุจริตใช่ไหม คุณทักษิณชินวัตรในอดีตฐานะอดีตนายกและเป็นนักโทษที่อยู่ระหว่างการพักโทษคุยในชั้นสิบสี่ บอกว่า ผมจะไปวิ่งเองปปช.คำว่าผมจะวิ่งเอง ก็หมายถึงว่าทักษิณจะจัดการเองจะจัดการได้ก็ต้องแสดงว่าได้รับการพักโทษแล้ว เมื่อได้รับการพักโทษแล้วมาวิ่งเองมาจัดการเองแสดงว่าไปกระทำผิดซ้ำอีกหลังจากที่ได้รับการพักโทษ เพราะการวิ่งปปช.คือการกระทำผิดซ้ำปปช.เป็นองค์กรที่ต่อต้านการทุจริตแห่งชาติกำลังจะดำเนินการถูกทุจริตเสียเองไปด้วย ดังนั้นทักษิณก็เป็นเสมือนผู้ต้องหาหนึ่งที่กระทำผิดไปอีกครั้งหนึ่งเช่นเดียวกัน นี่เหมือนเพิ่มข้อหาให้เขานะ พักโทษก็ต้อง ถูกดำเนินการในฐานะที่ไปกระทำผิดซ้ำเป็นข้อหาเพิ่มในฐานะที่ แทรกแซงการทำงานขององค์กรอิสระ นี่ไง ผมถึงบอกว่า มันเป็นความจริงที่ถูกปรากฏขึ้นทางสังคมโดยที่เราไม่ต้องสืบหาค้นหาแบบให้ยากลำบากมากนัก เพราะก่อนหน้านี้สังคมก็ตั้งคำถามแล้วก็บอกว่าสักวันหนึ่งเนี่ยความจริงมันจะปรากฏทางสังคมแต่วันนี้ความจริงมันมาเร็วเหลือเกินอะ ความจริงมันมาเร็วมากเพราะว่า อยู่ดีๆเรื่องจากเรื่องเล็กๆจากสิ่งที่ไม่มีใครรู้คุณเสรีพิสุทธิ์ก็ไปหลุดปากออกเอง เพราะเรื่องอะไร เพราะเรื่องสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาทะเลาะกันเองระหว่างผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยที่เป็นอดีตเนี่ยเขาทะเลาะกันเองทะเลาะไปทะเลาะกันมากลายโยมาเกี่ยวว่าเศรษฐาต้องมารับผิดชอบเรื่องนี้พอเศรษฐาทวีสินในฐานะประธานกตลและนายกรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบ คุณเสรีพิสุทธิ์ในฐานะที่ เป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่เห็นใจรองโจ๊กเขาเนี่ยก็เลยไปฟ้อง ตอนนั้นเนี่ยคุณเสรีพิสุทธิ์เนี่ยก็ ยืนฝั่งรองโจ๊กไง ก็เลยไปฟ้องว่าคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ย แต่งตั้งผบตรข้ามขั้นข้ามอาวุโสไปเอาอาวุโสอันดับสี่ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วตั้งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเนี่ยมาเป็น ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติข้ามหัวบิ๊กโจ๊ก เสรีพิสุทธิ์ก็เลยบอกไปร้องปปชตามความผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ดปปชก็รับเรื่องมาและ ตั้งคณะกรรมการตั้งองค์คณะไต่สวนเรียบร้อยแล้วเรื่องมันเดินไปแล้ว ซึ่งมีแนวโน้มว่าเศรษฐาทวีสินจะกระทำผิดตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดจริง แล้วเรื่องนี้มาก่อนพวกเราไปยื่นด้วยนะ ถ้าผิดตามหนึ่งห้าเจ็ดจริงเศรษฐาทวีสินไปก่อนที่ความผิดของพวกเราไปยื่นด้วยซ้ำไป สงสัยเรื่องมันจะไปเร็วอะ ทักษิณชินวัตรก็เลย พี่เสรีมาพบผมหน่อยที่ชั้นสิบสี่ พบรักกันที่ชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจ จากอดีตที่บอกว่าผมไม่เคยง้อใครกลายทักษิณต้องง้อเสรีพิสุทธิ์แล้วก็ ขอให้พี่ถอนฟ้องเถอะ ตอนเช้ามา ปูยิ่งลักษณ์ผู้ที่พบรักบนชั้นเจ็ดเมื่ออดีตเนี่ย ทำไมมันเกี่ยวกับฐานสองทั้งนั้นน่ะ น้องสาวก็ชั้นเจ็ด พี่ชายก็ชั้นสิบสี่นี่มันเจ็ดฐานสองอะ เขาก็บอกว่าพี่เสรีถอนฟ้องหน่อยตอนเช้า ดังนั้นเนี่ย ฐานกระทำผิดเรื่องนี้ มันบานปลายไงข้อเท็จจริงที่ผุดออกมาบานบานปลายไม่ใช่แค่เรื่องถอนหรือไม่ถอนแต่มันจะกลายเป็นว่านายกรัฐมนตรี จากศึกที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติศึกปทุมวันมันจะกลายมาเป็นศึกทำเนียบชมัยมรุเชษแทน มันลามมาถึงทำเนียบเศรษฐาก็เลยไม่รู้จะตอบยังไง ทุกวันนี้ไม่รู้จะตอบยังไงก็เลยต้องลงพื้นที่ไม่กล้าอยู่กรุงเทพ